เนี่ยเวลาถอยมาเนี่ยมันจะแค่ส่งเสียงแต่ อาร์ ซี พี บี เนี่ย
ตอนนี้นะคะ EJ นะคะก็อยู่ในงานซึ่ง MU-X นะคะ ได้เปิดตัวเป็นทางการแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไล่ให้ดูแบบรวดเร็วก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้ผู้คนค่อนข้างเยอะนะคะ คันแรกนะคะ คันนี้ก็จะเป็น Active นะคะ รุ่นเริ่มต้นเนาะอ่า อันนี้ไฟท้ายของ Active เลยมาแบบโฉมใหม่มาเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราเราแพนไปแบบนี้ก่อนนะคะ
ใช่
เพราะว่าจริง ๆ งานเขายังเปิดไม่เสร็จดีนะคะ เดี๋ยวจะลงคลิปให้ดูรายรุ่นอีกทีนึง ส่วนคันถัดไปนะคะ เป็นสีใหม่นะจ๋าคันเนี้ยจะเป็นสีเทาโอเพกแต่ว่ามันเป็นสีใหม่เลย อ่าสำหรับรุ่นใช่สำหรับรุ่น
สวยเนาะ
อาร์ เอส นะ เห็นโลโก้ อาร์ เอส ใช่ป่ะตรงข้างท้ายอะ
อืม
เออ แล้วแม็กใหม่ แม็กลายใหม่มีคิ้วล้อนะคะ แล้วก็หลังคาก็จะเป็นสีดำ
หลังคาดำ แล้วถัดไปก็จะเป็นรุ่น
ถัดไปคันสีแดงจะเป็น Ultimate
อัลติเมทปะ
เดินไปนิดนึงเดินได้ล้อล้อไปนิดเดียว <laughs> แล้วก็บนเวทีก็เป็น อาร์ เอส เหมือนกันนะคะ สีขาวมุก อยู่ไกลๆตรงนู้น อ่า แล้วก็ที่อยู่ข้างๆคันสีขาวคันนู้นก็จะเป็นสีใหม่อีกเหมือนกันนะคะ อ่า ตอนนี้ที่เราเห็นคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะ เดี๋ยวจะลง
มีเซ็นเซอร์ให้ด้วยอ่ะ
ลายรุ่นมาให้เจาะลึกกันอีกทีนะคะ